สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูหนังสือพิมพ์ของทางฝรั่งเศสนะครับ ที่ตีพิมพ์เมื่อปี 1893 หรือประมาณ 132 ปีที่แล้วครับ เขามีการทำแผนที่นะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ หรือคัมโบเดียนะครับ คือฝรั่งเศสนะครับเขาได้ครอบครองประเทศกัมพูชาประมาณปี 1864 ก่อนที่ตัวหนังสือพิมพ์ที่จะออกประมาณสัก 30 ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่วงที่ฝรั่งเศสนะดูครับ อันนี้คือแผนที่ของทางสยามนะฮะ เมื่อก่อนเราจะใหญ่มากครับตรงนี้ เป็นตะเข็บนี้ไปเลยครับ แต่พอฝรั่งเศสเข้ามาทำแผนที่ใหม่ใช่ไหมครับ แบ่งเขตชายแดนนะจะมีธงฝรั่งเศสอยู่นี่นะครับ ดูนะฮะ คือตรงนี้ครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นสุรินทร์คือสุรินทร์นะครับ สุรินทร์นะฮะเมื่อ 132 ปีก่อนเนี่ย กับชายแดนนะครับ จะอยู่ห่างไกลกันมากเลยครับ ดูว่าตรงนี้ลากเข้ามาเนี่ยตรงนี้คือเสียมเรียบนะครับ เสียมเรียบคือทุกวันนี้ก็เป็นของทางเขมรเขา ถามว่าทำไมเป็นของทางเขมรเขา เพราะว่าช่วงรัชกาลที่ 5 ครับ เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นแต่เราเนี่ยเรายอมเสียดินแดนนะ คือจะเสียมาฝั่งเนี่ยครับ สาเหตุว่าทำไมต้องเสียคือจริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงที่ฝรั่งเศสแพ้ก่อนสงครามโลกครั้งที่2ครับที่แพ้ให้กับทางเยอรมันเนี่ยเขาคืนทางนี้มานะครับ เพราะว่าฝรั่งเศสเขาแพ้เยอรมัน ช่วงนั้นเขาก็ครอบครองเขมรนะครับ ได้เขมรเป็นเมืองขึ้น แต่จับพลัดจับผลูครับฝรั่งเศสเข้าร่วมกับสัมพันธมิตร และทำให้ทางสัมพันธมิตรชนะสงครามโลกครั้งที่2นะครับเขาก็เลยได้ส่วนนี้คืนไปในส่วนที่ว่าเราเสียให้กับเขาตอนที่เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นนะครับหยอกเสือดินแดงนะฮะฝั่งนี้เราจะเห็นนะตรงดูตรงนี้ครับหนองหานนะครับเนี่ยครับ คือเมื่อก่อนฝรั่งเศสทำแผนที่ไว้ใหญ่มากนะของไทยนี่ใหญ่มากเลยนะครับ กินมาถึงเสียมเรียบนะครับนะฮะบางกอกอยู่นี่นะครับ เนี่ยครับเป็นแผนที่ที่ทำไว้เมื่อ 130 กว่าปีที่แล้วครับนี่ครับ แล้วก็ส่วนดูด้านหน้าครับเนี่ยครับจะเป็นตรงฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับของสยาม ประมาณนี้ครับก็คือเป็นการบ่งบอกและเป็นหลักฐานสำคัญว่า สยามของเรานั้นกว้างใหญ่แค่ไหนครับ ดูครับคัมโบเดียเล็ก ๆ ตรงนี้เองนะฮะเนี่ยครับทำโดยฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสในตัวแปรสำคัญเลยนะครับทำให้เราเสียดินแดนแล้วก็ทำให้ทุกวันเนี่ยที่มีปัญหาอยู่ด้วยครับเนี่ย พวกล่าอาณานิคมครับประมาณนี้ฮะ